สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับพบกับรายการทิศทางไทยครับซึ่งสนับสนุนรายการโดยหอการค้าไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับและทุกวันครับเราจะหยิบยกเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจตลอดจนสังคมมาคุยกันนะครับเพื่อกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนประเทศไปสู่จุดที่เหมาะสมครับและเป็นประโยชน์กับประเทศไทยและคนไทยทั้งประเทศวันนี้เราจะมาดูเรื่องข้อมูลข่าวสารของเศรษฐกิจในภูมิภาคกันหน่อยนะครับและเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายของจังหวัดต่างๆที่ส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านและถ้าคุยในเรื่องนี้แน่นอนครับว่าคงจะต้องคุยกับนะครับประธานคณะกรรมการความร่วมมือเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและก็ยังเป็นนะครับรองประธานคณะกรรมการของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยด้วยเราจะคุยกับคุณนิยม ไวยรัชพานิชครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณนิยมครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณนิยมครับปีนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสแต่เศรษฐกิจตามแนวชายแดนการค้าตามแนวชายแดนที่ผมดูข้อมูลข่าวสารถือว่าดูดีถูกไหมครับ
ก็แน่นอนฮะ
ทำไมฮะอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้เศรษฐกิจมันดูคึกคักขนาดนี้
เพราะ เพราะอย่าลืมประเทศไทยอยู่ได้ด้วยการค้าชายแดนกับการค้าผ่านแดน
ครับ อืมครับ
ถูกไหม ทีนี้อย่าลืมว่าการค้าชายแดนเนี่ยประเทศพม่าเนี่ยมีประชากรเกือบหกสิบล้าน
หกสิบล้านเท่าไทยเลยใกล้เคียง
ลาว หกล้าน
ครับ
ว่าเวียดนามไอ้ไม่ใช่ไอ้กัมพูชาสิบสี่หรือสิบห้าล้านคนนะครับ
ครับรวมแปดสิบล้านละ
มาเลเซียยี่สิบสองล้าน
โอ้โหนี่
แปดเก้าสิบล้าน
เกือบร้อยล้านเลยนะแค่นี้
เราถือว่าอันนี้เป็นการเป็นเศรษฐกิจภายในนะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่นอกประเทศนะเอาเป็นประเทศเรานี่แหละเพราะใกล้มากเหมือนจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่มันนอกเออ ประเทศเรา เออยามใดเศรษฐกิจตกต่ำนะพวกนี้บริโภคของเราหมดนะครับมาม่าจะขายดีทุกอย่างจะขายดีหมดนะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีพิธีรีตองอะไรอะ
ครับ ครับอืม อืม อืม
รอบยิ่งพม่าเนี่ยสองพันสี่ร้อยกิโลคุณมีด่านสามด่านก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะ
ครับ ครับ
ถ้ามันจำเป็นมันก็ไปได้ทะลุทุกด่านลาวนะมียี่มีด่านถาวรมีอยู่สิบห้าด่านจุดผ่อนปลนอยู่ยี่สิบเอ็ดด่านนะมันก็ทะลุทะลวงได้หมดเขมรเหมือนกันนะฮะด่านทักอนหกด่านด่านปนปนก็สิบหกด่านมีสองด่านก็ไปได้หมด
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มาเลเซียก็เจ็ดแปดด่านก็ไปได้หมดนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องถือว่าการค้าชายแดนยังคึกคักอยู่
คือคักอยู่
เศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆที่ใกล้ชายแดน
ไม่ดีแต่พวกนี้บริโภคเราหมด
อืมเอาละครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อว่านะครับตอนนี้ทิศทางเป็นอย่างไรแน่นอนครับว่านี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันครับว่าการค้าชายแดนปัจจุบันนั้นโดดเด่นอนาคตจะโดดเด่นแค่ไหนและเศรษฐกิจภูมิภาคของไทยนั้นจะมีมิติการพัฒนาอย่างไรเราจะคุยกับคุณนิยมในช่วงหน้าครับแต่ในช่วง
แน่นอนครับครับ
People Talk ต้องถามประชาชนกันหน่อยครับว่าเมื่อพูดถึงการค้าชายแดนหรือประเทศเพื่อนบ้านเขาคิดถึงประเทศอะไรที่โดดเด่นในสายตาเขานะครับในมุมมองของเขาในช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณนิยมกันต่อครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นพม่ามั้งคะ
ก็น่าจะเป็นมาเลเซียครับ ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะครับผมก็ทำให้แบบรู้จักกันมากขึ้นครับเศรษฐกิจเขาก็จะดีกว่าครับเพราะเขามีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะครับเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวของต่างชาติด้วยครับ
แม่สายละมั้งครับ คือเวลาผมไปเที่ยวก็เห็นคน คนเขาก็ข้ามมาซื้อของบ้านเราก็เยอะ หรือว่าข้ามมาขายของบ้านเราก็เยอะอย่างเงี้ยครับ
ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเศรษฐกิจของไทยเนี่ยพึ่งพาในหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยของคนในจังหวัดต่างๆการลงทุนของภาครัฐภาคเอกชนแต่การส่งออกนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญครับและหลังๆที่โดดเด่นมากขึ้นและเคลื่อนจังหวัดต่างๆให้มีความคึกคักมากขึ้นคือการค้าชายแดนหรือการค้าผ่านแดนนั่นเองซึ่งคุณนิยมบอกกับเราแล้วครับว่ายังดูโดดเด่นและอนาคตดูสดใสคุณนิยมครับถ้าพูดถึงการค้าผ่านแดนเนี่ยคนไทยควรจะนึกถึงการค้าผ่านแดนกับประเทศอะไรครับที่โดดเด่นแล้วก็มีมูลค่าสูงๆจะต้องนึกถึงประเทศอะไรบ้างครับ
ครับ ก็สมมติชายแดนก็ประเทศติดกัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างของเราเนี่ย เออเราก็จะผ่านไปไหนผ่านไปเวียดนามผ่านไปจีน
อืมครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ของพม่าก็ผ่านไปไหนผ่านไปจีนผ่านไปอินเดีย
อินเดียอืมครับครับ
ถูกไหมฮะ ของเขมรก็ผ่านไปไปไปเวียดนามนะครับแล้วก็ลงเรือไปนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ของมาเลเซียก็ผ่านไปสิงคโปร์ไปไหนได้นะฮะ
อืมครับ
ซึ่งในกรอบ จี เอ็ม เอส นะ Great Mekong Sub-Region นะ
ครับ
เราก็พูดถึงเรื่อง Cross Border Transportation Agreement ก็คือมันก็อำนวยความสะดวกข้ามทีละสองประเทศไปนะจุดเดียว
อืม ครับข้ามยังไงฮะหมายถึงว่าไทยไปลาวผ่านไปเวียดนามได้เลย
ยิ่ง ก็ ก็ก็เรามีข้อตกลงใช่ไหมทำถนน
ครับ
corridor ต่างๆ North South East West
North South อาร์สาม East West อาร์ เก้าอ่าครับ
Southern Corridor น่ะนะครับมันผ่านไป ผ่านไปตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปนะครับนั่นก็ถือว่าผ่านแดนไป
ครับครับ หมายถึง ทะเบียนไทยเนี่ยไปทะลุไปถึงประเทศที่สองได้เลย
อ่า อ่าแต่ตอนนี้ยังทะลุไม่ได้แต่ว่าก็อาศัยอาศัย
อ๋อ ครับครับ
facility ที่เราตกลงกันใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างของเราจะผ่านไปชายแดนจีนตอนใต้
ครับ
ทุกวันนี้ ผลไม้เราก็ผ่านไปทาง หมายเลขสิบสอง
อืม
ก็คือผ่านไปลาวหมายเลขสิบสองก็ขึ้นไปเมืองวิน
ครับ ครับ
เมืองวินก็ไปฮานอยฮานอยก็รับไปต่อไปชายแดนจีนนะครับโดยที่ว่าก็ได้สิทธิพิเศษทางศุลกากรในประเทศที่มันมีชายแดนติดกันใช่ไหมเราไม่มีสิทธิ์เราก็ต้องอาศัยเป็นสินค้าของคนเวียดนามเป็นสินค้าของคนลาวนะครับมันก็ผ่านไปนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้ ข้อตกลงที่มีอยู่
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
นับวันเนี่ยการค้าผ่านแดนจะมากขึ้น
อืม
ชายแดนแน่นอนอิ่มตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราพูดถึงอาเซียนทั้งหมดนะครับเเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ราคาทั่วโลกก็ตกมัน
ครับ ครับ
สอง จุดสาม
สองแสนกว่าล้านดอลลาร์อืมครับ
ล้านล้าน นะแต่ว่าเป็นที่รอบๆนี้ของประเทศนะเกือบครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เกือบเก้า เก้าแสนกว่าล้าน
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพราะอะไรเพราะมันมันถ้า facility facility ดีถนนดี
ครับ
ข้อตกลงเรียบร้อย
ครับ
มันก็จะผ่านแดนไปนะฮะยิ่ง
อืม
อาเซียนอาเซียนบวกบวกสาม
ครับ
มันก็มีจีนอาเซียนบวกหกก็มีอินเดียอยู่แล้ว
อืม ครับ
มันก็สามารถจะผ่านทะลุทะลวงไปได้หมดนะ
ครับ
อนาคตมันขยายโตขยายโต
ครับ
การผ่านแดนก็จะมากขึ้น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 
ครับ นั่นหมายความว่าคุณนิยมกำลังจะพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การขนทางเรือกับทางเครื่องบินซึ่งข้ามแดนไปเลยเนี่ย
อันนั้นเป็นรถใหญ่ๆถ้าถ้า
อันนั้นอันนั้นเป็นล็อตใหญ่ๆอืม
ถ้าถ้าเครื่องบินก็ ของแม่นอนไปมากไม่ได้ครับ
ครับ
เฟรแพง
อืม ครับ
แต่ไปทางเรือเป็นรถใหญ่ๆแต่อย่าลืมว่าประเทศพวกนี้นะฮะถ้าผ่านถนนถนนเราดีหมดในรอบนี้
ครับ อืม อืม
ตอนนี้เรามี connection กันทำถนนให้พม่ามั่งให้ให้เขมรกู้
ครับ
เอดีบี
ครับ
เขากู้มั่งทำไปทางลาวมั่ง
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมดตอนนี้การเจรจาหอการค้ากับ
ครับ
ราชการกระทรวงคมนาคมกำลังเจรจาเรื่อง facility ละ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเดินรถละนะทำไงให้บริการหน้าจุดเดียวให้เบ็ดเสร็จไปเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ตกลงในกรอบของจี
ครับ
เอ็ม เอส อยู่แล้วครับ
ครับซึ่งคุณนิยมเชื่อว่าการค้าชายแดนกับผ่านแดนทางถนนโลจิสติกทางถนนเนี่ยน่าจะโดดเด่นมากขึ้น
จะจะโดดเด่นที่สุด
อืม
นะครับ
นี่สร้างงานได้เยอะแยะมากมายนะ
โมโหทุกมหาศาลเลยครับตามจังหวัดชายแดนจะได้อนุสงส์ตัวนี้
มหาศาลเลยนะ ครับ ครับตอนนี้ถ้าพูดถึงเนี่ยโอ้ผมไปตากคุณนิยมนี่อยู่ที่ทำธุรกิจอยู่ที่ตากด้วยเนี่ยนะครับ
ครับครับ
โอ้โหการเศรษฐกิจนี่คึกคักเลยถูกไหม
โหตอนตอนปิดพรมแดนนะฮะมีโอดีฝั่งนู้นนะฮะรถแทบจะไม่มีนะแต่พอเปิดแล้วสามสองกิโลนะ
ครับ อืม อืม ครับรถรอเลย
ไปไปเกือบไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้แน่นขนาดนั้นนะครับ
ฮะ ครับ ฮะผมไปแม่สายเชียงรายโอ้โหค้าขายก็คึกคัก
โอ้โห คนเดินเนี่ย
ฮะ
วันนั้นอ่ะ ผมผมก็ไปทางแม่สายเลยนะเอ่อทำ
ครับ
border pass อ่ะคุณเชื่อว่า แม่สายเนี่ยเก่งมากเลยเรื่อง border pass สามารถทำได้คนหนึ่งวันนึงเป็นสองสามพันคนได้
ครับ ครับ อืม
ทำ border pass แล้วข้ามไป
ทำเร็ว ทำเร็วครับ
ก็ป่าเขาร่วมกันทั้งสองฝ่ายก็ทางพม่าใช่ไหม
อ๋อฮะฮะ ครับ
คือรับลูกกันนะก็
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องการทำไอ้ช่องเดินรถช่องช่องคนเดินอ่ะดีมากๆเลยครับ
ครับ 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 ครับไม่ว่าจะเป็นปอยเป็ดนะครับหรือว่าสะเดาด่านสะเดาทางใต้ท่าเรือเชียงแสนที่เชียงรายดูคึกคักไปหมดเลย
เออ ก็ทางสะเดานะฮะตอนนี้ขอขยาย
ฮะ ครับ
ขอทาง ขยายขยายด่านนะครับ
ครับ
มึงซึ่งมันมีสามช่อง
ครับ
รถก็มาทางตรงนี้นะคนท่องเที่ยวก็มาตรงตรงบูธเนี่ยครับโอ้โหไปไปไปไม่ได้แล้วเพราะว่ารถจอดเป็นสามกิโลสองสามกิโล
อืม ครับ อืมตอนนี้ต้องแยกกัน ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันเนี้ยต้องขยาย
ครับ
ของลาวเหมือนกันเช้าๆนะครับหนองคายเนี่ยโอ้โหรถจอดกันเป็น
ครับ
ยาวเหยียดเลยนะฮะอย่างของเขมรก็เหมือนกันไอ้ช่างปอยเปตนะครับ
ครับ
มันต้องขยายหมดเพราะด่านมันต้องขยายหมดนะครับ
ครับ คุณนิยมครับถ้าถามงี้เนี่ยคือที่ผมตั้งใจถามเนี่ยคือเรารู้เรามันคึกคักแน่น
ครับ
แต่โจทย์ที่ตั้งที่บอกคุณนิยมเองทำธุรกิจอยู่ที่ตากเนี่ย จังหวัดที่อยู่ประตูชายแดนเนี่ยได้ประโยชน์เยอะไหม หรือว่ามันเป็นสินค้าที่มันข้ามมาจากเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วส่งไปเปิดประตูเราได้แค่ค่าเปิดประตูเฉยๆไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ได้ไหมครับ
ได้ ครับ ก็ ถ้าคนอยู่ชายแดนอ่ะมันก็ได้เรื่องการค้าชายแดน
อืม
เรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
นะแต่ค้ารถใหญ่ๆน่ะ สู้กรุงเทพไม่ได้
อืม
เพราะชายแดนเป็นบริการอย่างเดียวนะครับยิ่งถ้าอย่างพม่าเนี่ยปัญหาเรื่องการเงินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ
อืม
คุณจะค้ามากเท่าไหร่นะคุณก็แลกเปลี่ยนได้วันหนึ่งสองสามล้านบาทแค่นั้นเอง
ครับ แต่อีกหน่อยน่าจะเปิดมากขึ้นไหม
แต่แต่ถ้าคุณเปิด แอล ซี ไปเข้าแล้วเข้าทางช่องนี้นะสินค้าไปทางนี้โอเค
ครับ ครับ ครับ
อย่างของเราตอนนี้ตั้งแต่ตกลงกันเรื่องสกุลท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ค้ากันได้เยอะ
ครับ อืมครับ
ค้ากันได้เยอะคอมเมนต์ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ถ้าตกลงกันได้จะค้าได้มากกว่านี้อีกครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้เนี่ยตอนนี้อาจจะยังประโยชน์ตกกับธุรกิจในจังหวัดอาจจะระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
แต่ในอนาคตสถานการณ์จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าความใกล้ชิดกับประเทศบ้านพี่เมืองน้องมากขึ้น sister city อย่างเงี้ยฮะระหว่างตากกับจังหวัดต่างๆหรือเขมรกับไทยในสระแก้วเนี่ยมันจะทำให้ความเป็นเมืองของภูมิภาคต่างๆที่ใกล้ชายแดนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
ถ้า ถ้าเรามีการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
แล้วมีการลงทุนณบริเวณนั้นนะครับอันนี้จะได้ประโยชน์
อืม ครับ
แต่ถ้าไม่ทำณวันนี้นะก็เป็นแค่งานบริการ
อืม
งานบริการอย่างเดียวสินค้าทุกอย่างจะมาที่
ครับ
อุตสาหกรรมในกรุงเทพ
ครับ ครับอืม
นะฮะตัวเดียวในกรุงเทพแล้วก็ที่มีแหล่งอุตสาหกรรมปริมณฑลอะไรพวกนี้จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษรองรับ
รองรับอ่าใช่ใช่
ในจังหวัดชายแดน เปิดให้อุตสาหกรรมไปลงทุนที่นั่น
ไปลงทุนตรงนี้ใช้แรงงานถูกครับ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 
มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเสียภาษีถูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมแม่สอดครมอนุมัติแล้วครับเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษคืบหน้าไหมครับ
โอ้อนุมัติมาสองรัฐบาล
ครับ
รัฐบาลสมัยท่านนายกทักษิณก็วันที่สิบเก้าตุลาสี่เจ็ด
ครับ ครับโอ้นานแล้วนี่ฮะ
ให้สามอำเภอ
ครับ
แม่สอดแม่ลามาพบพระเป็นเขตพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วกำลังร่างกฎหมายอยู่ก็ปรากฏว่าปฏิวัติไปซะนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็มาท่านนายกอภิสิทธิ์นะก็เอาพื้นที่ตรงแม่สอดเล็กๆประมาณ ห้าพันกว่าไร่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเมื่อเดือนมิถุนาห้าสอง
ครับ ครับ อืม
นะ
ครับ
ตอนนี้ ก็จะเดินหน้าไม่รู้จะเดินหน้ายังไงเพราะยังไม่มีเจ้าภาพยังไม่มีกรรมการที่แท้จริง
อืม ครับ
ที่จะมาบริหารนะครับ
ครับ
กาญจนบุรีจะไปถวายก็จะตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
นะเชียงของนะครับมติครม
ครับ
นะก็ก็ลงมติแล้วว่าให้ตั้งตรงเชียงของนะครับ
ครับ ครับ
ก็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 ยังยังยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนประชุมที่สัญจรที่
ครับ
อีสาน
อืม
ก็จะเอานครพนมมุกดาหารไปเขตพิเศษ
อ๋อใช่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
นะฮะ นะ
ครับ
ก็
อนุมัติไปหมดอะแต่ไม่เห็นเลย
มี มีมีมีแต่รูปไม่มีมีแต่คำพูดอะนะ
ครับ ครับอืม
มีแต่นามธรรม
ครับ
มีแต่รูปรูปไอ้รูปธรรมนะครับ
ครับรูปธรรมไม่เห็นเห็นแต่นามธรรม
ไม่นามเห็นแต่นามธรรมนะครับ
เพราะในมุมมองคุณนิยมคือถ้ามีเขตเศรษฐกิจพิเศษตั้งเป็นรูปธรรมเนี่ย จังหวัดตามแนวชายแดนจะได้ประโยชน์มากๆอืมครับท่านผู้ชมครับเราเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าการค้าชายแดนคึกคักขึ้นเพียงแต่เราจะบูรณาการหรือปรับปรุงอย่างไรเพื่อจะทำให้
จะได้ประโยชน์มาก ครับ
จังหวัดต่างๆได้ประโยชน์ในแบบองค์รวมมากขึ้นเดี๋ยวจะกลับมาคุยกับคุณนิยมต่อครับว่าการค้าชายแดนอนาคตเป็นไงและถ้าเราจะรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเกี่ยวกับการค้าชายแดนต้องปรับตัวอย่างไรสำหรับคนไทยช่วงหน้าจะคุยกันต่อครับ
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการเหรอเหมือนเราทำไงก็ได้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด
ทุนเนี้ยเขาไม่ดูที่เกรดแต่เขาดูที่กึ๋นจริงๆว่าเรามีความสามารถจริงหรือเปล่านะ
ทำงานมันก็ต้องแบบมีความคิดไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้างแต่มันคือปรับกันได้แล้วคุยกันได้ครับ
ทำให้ผมแบบไม่อยากออกจากค่ายอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคนั้นเปลี่ยนไปเยอะนะครับการค้าชายแดนคึกคักมากใครได้มีโอกาสข้ามแดนในบริเวณด่านชายแดนต่างๆจะสังเกตครับว่ารถติดแน่นคนข้ามไปเที่ยวข้ามไปซื้อของกับประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่จังหวัดจะได้ประโยชน์ก็คือการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษย้ายฐานการผลิตไปอยู่ตามตะเข็บตามแนวชายแดนให้ได้เพื่อประโยชน์ในเชิงของเม็ดเงินจะได้หมุนในจังหวัดรัฐบาลอนุมัติกรอบหลักการไว้แต่รูปธรรมยังไม่ค่อยเห็นมากนี่กระบวนการที่ต้องขับเคลื่อนคุณนิยมครับถ้าถามต่อ ถามแบบนี้ปั๊บแน่นอนแหละว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอาจจะยังไม่เกิด
ครับ
แต่หลายคนบอกว่านิคมอุตสาหกรรมระหว่างแดนเช่นเห็นกัมพูชาก็มี บางคนบอกเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรองรับ เอ อี ซี ก็น่าจะทำเราจะเห็นแบบนี้ในอนาคตมากแค่ไหนครับที่ไทยจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือมีนิคมอุตสาหกรรมเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านตามตะเข็บตามแนวชายแดน
มันควรจะเป็นแบบของอาจารย์ก็พูดแล้วนะครับ
ครับแต่ยังไม่เห็นมีอนาคตไหม
ความจริงแล้วน่ะเราควรจะร่วมมือกันเป็น เหมือนกับจีนก็ทำที่มูเซลุยลี่
ครับ
one place two country
อืมอ๋อ one place two country ก็คือเป็นนิคมเชื่อมกัน
เรา คุยกัน เออร่วมกัน เชื่อมกันเลยคุณคุณจะไปลงทุนตรงนี้กันหรือใช้กฎระเบียบเดียวกันหมด
ทั้งสองประเทศเนี่ย อ๋อครับอืม
เราควรจะไปถึงขนาดนั้นแล้ว
ครับ
นะครับแต่โอเคละของเรานี่ยังแค่เป็น นามธรรมอยู่ใช่ไหมฮะแต่อย่าลืมว่า
อืมครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาไปไกลกับเรา
ครับ
นะฮะ อย่างของเขมร
ครับ
นิคมอุตสาหกรรมปอยเป็ด
เดี๋ยวเขมรไปไกลกว่าเราครับ
เอ้าก็เขามีนิคมจุดชายแดนละ
ฟังแล้วผมเขินฟังแล้วผมเขินนะคุณนิยมเขมรไปไกลกว่าไทยเหรอ
เอ้า ก็ ไปไกลกว่าพูดถึงนิคมเนี่ย
พูดถึงนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนเนี่ยเขาไกลกว่าไทย
ชายแดนเศรษฐกิจชายแดนอ่ะชายแดนเนี่ยก็ไกลกว่าไทย
โอ้โหเขินจังเลย
เอ้า
ทำไมให้เขาทำไง
เขาเขาเขาก็ทำมาตรงนานเนี่ยละแล้วตอนนี้พวกพวกนักลงทุนก็ไปลงทุน
ครับ อ๋อทำเป็นสิบสิบปีแล้วเหรอ โอ้โห
ก็เราศึกษาให้เขาสมัยกอบเอ็กเมกไง
อ๋อเราไปวางแผน
ว่าว่าเออก่อกงกับนี่เมื่อปีสี่เจ็ด
อืม
สี่แปดอ่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เขาทำ นะตอนนั้นก็ยังไม่เกิดแต่ตอนเนี้ย
ครับ
พวกพวกหนีสามร้อยบาทไปแล้วไปลงทุนแล้วครับ
เอาไปตั้งที่เขมรเนี่ย
ก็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 ผมไปเจรจาให้ก็ไปให้ทำเรื่อง infra ทั้งหลายเรื่อง
อืม ครับ ครับ
one ศูนย์ one stop service นะครับท่านทางทางรัฐบาลเขมรก็รับลูก
อืมอืมครับ ครับ
ถูกไหมฮะของพม่าพอเราการนิคมศึกษาตูมปั๊บเขาก็ทำในตรงไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยห้วยแม่กะไนนะครับห่างจากมิวดีไปเก้ากิโลนะครับ
ครับ มีรูปธรรมเห็นแล้ว
ตอนนี้ศูนย์ one stop service one stop service ศูนย์ one stop service เราซึ่งเราใช้ว่า
ครับ
จะเป็น one stop service นะแต่ของเรายังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยแต่ของเขาเนี่ยไปดูได้เลย
ครับ อื ม เราวางแผนให้เขาด้วย
ว่า ก็เขาใช้ one stop service เลยครับที่ที่ที่เราแนะนำเขานะ
อ๋อฮะ อ๋อครับ
แล้วถัดไป ตอนเนี้ย
ครับ
มาเห็นมามาแล้วรัฐท่านรัฐมนตรีประจำรัฐภาคนะครับ
ครับ
ก็ส่งคนมาทาบทามกันแล้วว่าเออช่วยหาคนไปลงทุนที่จะทำนิคมอุตสาหกรรมที่เราศึกษาเขาล่ะกมที่สิบเอ็ด
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
เนี่ยลองคิดดูแล้วกัน
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านก็ไปก่อน
แล้วลาว นี่นี่พพม่าไปก่อนไม่เป็นไรกัมพูชาไปก่อนลาวแน่นอนเรายังเรายังนำเขา
ลาวนี่ ลาวนี่ที่ที่สวรรณเขตสวรรณเทโนเนี่ยก็ก็ศึกษาเขาแต่ว่ามันก็ไปไปไม่ขึ้นแต่ว่าลาวเนี่ยเขาฉลาด
ครับ ครับ
เขาจากเมืองเมืองเกษตรเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยเขาจะเน้นอุตสาหกรรมน้อยมาก
อ๋อข้ามขั้นไป ครับ
น้อยมากเพราะนั้นเขาเขาทำเป็นเขาได้จากรายได้จากการไฟฟ้าเขื่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ได้จากท่องเที่ยวนะครับ
ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงระดับการพัฒนาของไทยเราควรจะมีนะเพราะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็มีแล้ว
ครับ
และเป็น one stop service จริงๆทั้งกัมพูชาและพม่านี่เป็นกันหมด
จริงๆเออของเรานี่ยัง
อืม
ของเรานี่ผมนี่สภาหอเนี่ยทำเรื่อง cross border transportation agreement เนี่ยตามตรงในกรอบ
ครับ ครับ
จี เอ็ม เอส ใช่ไหม
ครับ
หมายว่า สาย East West Corridor เนี่ยแล้วเราก็ทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสินค้าจะขนจากนี่ไปต้องไปด่านมุกดาหาร
อืม
แล้วเจ้าที่ศุลกากรสามประเทศก็มาตรวจตรงนี้
ครับ
แล้วก็ ไปข้ามไปไปไปเวียดนามแล้วไปเปิดตู้ที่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 ดานังเลย
อ๋อคือข้ามผ่านคือผ่านแดนไปเปิดเวียดนามเนี่ยมาตัวตรงไทยไทยเลย
ถูกไหม เออไม่ไม่ต้องไปทีละทีละด่านทีละด่านทีละด่าน
ไม่ต้องเปิดตู้ซ้ำหลายหน
เออไม่ต้องด่านเออ
อ๋อฮะ
ในขณะเดียวกัน จากของสินค้าเวียดนามจะมาไทย
ครับก็ไปเปิดกันตรงนั้น
ศุลกากรของเราก็ต้องไปประจำที่เวียดนามไปที่ด่านใช่ไหมแต่ว่ากฎหมายยังไม่ออก
ครับ ครับอืม อืม
เพราะอะไรเพราะว่าศุลกากรไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามไปก็รอกฎหมายตัวนี้
ครับ อ๋อต้องรอแก้กฎหมายแต่พอเปิด
นะครับ
เออี
เออ
ซี ก็อาจจะพัฒนาขึ้น
ครับอันที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องการองค์กรการันตีเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะแต่ละประเทศเนี่ย ไอ้พูดถึงแล้วล่ะ มันไม่เสมอภาคกันเพราะอะไรเพราะอย่างของเราเนี่ยครับเขาเขาก็
ครับ
พูดง่ายๆว่าเขาประเทศเขาไม่ได้อะไรเลย
ครับอืมครับ
ถูกไหมเขาก็ยังคิดเลยว่า เขาไม่ได้อะไรเลยแล้วเขาจะคิดอย่างเราเราเราจะต้องช่วยเขายังไงนะครับ
ครับ ครับ
ของเวียดนามนะครับก็โอเคก็ พูดถึงเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรต่างๆเขาเขาเขาก็ยังด้อยกับเราแต่ของเราพร้อม
ครับ ครับ
ของเราพร้อมพร้อมที่จะทำได้นะฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าการทำเนี่ยสิทธิเสมอกันสามประเทศ
ครับ ครับ
เราก็จีน
อืม
เราผ่านลาวผ่านจีนที่จะเดินรถกันนะครับอยู่นานกับเมืองคุนมิงแบงคอก
ครับ ครับ ครับ
ของเราก็ยังรอลงสัญญาณแล้วก็ต้องผ่าน
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เราก็ยังคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรใช่ไหมจีนก็อยากจะเดินรถ
ครับ ครับ
นะฮะ Southern Corridor ตอนนี้เรานะฮะเดินแบงคอกพนมเปญโฮจิมินห์
ครับ ครับ
ยังไม่ถึงทวายทวายยังยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราตกลงตรงนี้ก่อน เราจะ เดินตกลงตกลงเนี่ยเดินรถนะครับของเราตกลงรถสี่สิบคัน
ครับ
พอทะเลาะกันก็เดินรถไม่ได้
อืม
แต่ของเวียดนามเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคันเขาพัฒนาไปถึงห้าร้อยคันละ
ครับ
ที่เดินรถระหว่างเขากับเขมรกับเวียดนามแต่ของเราเนี่ยเพิ่งตกลงกันได้
ครับ อืมครับ ครับ
กลางมิถุนาเนี่ย จะเปิดเดินได้สี่สิบคัน นะ
ระหว่างไทยกัมพูชา
ไทยกัมพูชากรุงเทพพนมเปญ
อืม อืม
ที่จะเดินรถได้
ครับของเวียดนาม
ทุกวันนี้สินค้าเราไปเราต้องไปที่ปอยเปตแล้วต้องไปใส่รถเป็นเฮอไปถ่ายไปโอ้สินค้าก็ช้ำของ
ครับเราไปเปลี่ยนถ่ายอ๋อฮะ ครับ ครับ
ต้นทุนก็สูงนะครับ
อืม ครับ
ทุกอย่างนี่มัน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 ทำให้สินค้าเนี่ยราคาแพงมากแต่ถ้าเราเดินรถได้ก็
ครับ ครับ
จากกรุงเทพสินค้าไปที่พนมเปญได้เลย
ครับ ครับแต่อีกหน่อยถ้าพูดถึงขั้นตอนการพัฒนาในอนาคตระยะยาวเนี่ยอาจจะมีรถจากกรุงเทพวิ่งไปพนมเปญต่อไปที่โฮจิมินห์หรือว่าฮานอยนะฮะ
แน่นอน
ก็ก็คือ
ตอนนี้พนมเปญเขาทำแล้ว
หลายละอาจจะหลายร้อยคันด้วยซ้ำไป
ตอนนี้พนมเปญแล้วเขาทำแล้วเขาตกลงกับเวียดนามแล้วตกลงกับเวียงจันทร์แล้วตกลงกรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนาถ้าเดินได้นะครับ
ครับ ครับ ครับอืม ครับ ครับ
อาจารย์จะได้เห็นเลยครับว่าถ้าไปใช้บริการรถกัมพูชาอาจารย์จะนั่งรถจากกรุงเทพเนี่ยไปพนมเปญไปลงโฮจิมินห์ก็ได้นั่งรถต่อไปที่
ครับ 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 อืม
เวียงจันทร์ก็ได้
ครับ ตรงจุดนี้ถามคุณนิยมครับว่าฟังดูเหมือนกับว่าตอนนี้ใครเป็นผู้บริหารเศรษฐกิจชายแดนหรือเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ย
เนี่ย
ปฏิเสธเรื่องการรับรู้ จี เอ็ม เอส เอ อี ซี ไม่ได้เลยถูกไหม
แน่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไงนะฮะ จี เอ็ม เอส ก็คือการค้าผ่านแดน
อืม
ถ้า แอคเมก ก็คือการค้าชายแดนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วมันเป้าหมายสองอันนี้นะหรือแบบทวิภาคีนะครับทวิภาคี
ครับ
แอคเมก ก็ผูภาคีแต่ว่ากรอบเล็กๆนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
พหุคีใหญ่ก็คือ จี เอ็ม เอส
ครับ
สามอันเนี้ยจะนำไปสู่ เอ อี ซี
ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องถามคุณนิยมฮะจากประสบการณ์ที่เจอนักธุรกิจทั่วประเทศไทยเนี่ย การตื่นตัวของ เอ อี ซี ของธุรกิจภูมิภาคเนี่ยตื่นตัวดีดีไหมครับ
มันยังตื่นตัวน้อยอ่ะเพราะทุกคนไม่รู้จะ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 ประสบยังไงนะครับ
อืม
แล้วก็ เราไม่ได้พูดคุยกันว่าในจังหวัดคุณเนี่ย คุณจะเตรียมตัวไง
อืมครับ
เพราะฉะนั้น ผู้นำภาคเอกชนไม่ว่าหอการค้านะครับหรือจังหวัดเนี่ยมันต้องตื่นตัวแล้ว
ครับ ครับ
ว่าให้คนในจังหวัดนี้ดูนะครับ
ครับ
อย่างเช่นอ่าผมยกตัวอย่าง อย่างสาแก้ว
ครับ
นะ
อืมใกล้เขมรเลยอืม
ถ้ามา คุณใกล้เขมรคุณเป็นด่านหน้า
ครับ ครับ
นะคุณจะเตรียมตัวอะไรมั่ง
อืม
มาถึงแปดริ้ว
ครับ
คุณจะทำอะไรมั่ง
อืม
ผมเคย ไปเป็นวิทยากรให้ที่ฉางเซา
ครับ ครับ
ผมบอก คุณเนี่ยเป็นแหล่งผลิตรถ
ครับ
นะโตโยต้าไปที่บ้านโพเกตเวย์มีนะครับ
อืม ครับ
ใช้แรงงานที่มีฝีมือ แต่อีกสามปีคุณอย่าลืมว่าคนฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษได้
ครับ ครับ
คนเอเชียก็สามารถมาได้
อืม
แรงงานที่มีทักษะใช่ไหมคนพม่านะฮะซึ่งขยันก็มาได้
ครับ ครับ เพราะกรอบ เอซีเปิดให้เราเข้ามาได้อืม
แล้วคุณถ้าคุณเฉย เขาจะรับพวกนี้มาทำงานแล้วคุณจะตกงาน
อืม
คุณต้องคิดดูตรงนี้
ต้องปรับตัวยังไง
ครับ
จังหวัดจะต้องรองรับเรื่องเหล่านี้ยังไงถือว่าสำคัญมาก
ใช่ ใช่
เพราะถ้าถามคุณนิยมเราเหลือเวลาสั้นๆประมาณนาทีเดียวเนี่ยนะครับ กรอบที่เราคิดว่าคนไทยควรจะต้องปรับตัวสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคการพัฒนาการค้าชายแดน อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไทยจะต้องทำอะไรครับ
โอ้ไทยเนี่ยความจริงแล้วเราได้เปรียบกับเพื่อน
ครับ
อยู่ในศูนย์กลางหมดนะใครก็แห่มาหาเรา
อืม
เราจะหยิ่งว่าเอ้ยเรานี่มาพวกนี้ขนขวายมาต้องมาเรียนรู้ภาษาไทย
ครับ ครับ
อย่างเขมรเขาบอกใครจะรวยต้องมาเรียนภาษาไทย
อืม อืม
นะอย่างพม่าเรียนชายแดนก็เรียนภาษาไทยไอ้เราบอกว่าเราไม่ต้องเรียนเราเพราะว่าเดี๋ยวมันซื้อของเรา
ครับ ครับ เออคิดผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยอืมฮะ
คิดผิดมากๆเพราะเราต้องเรียนรู้นะครับประเพณีวัฒนธรรมแน่นอนเสมอเสมอภาคกัน
ครับ ครับ
เราได้เปรียบตรงนี้เพราะอะไรเพราะพุทธด้วยกัน
ต้องรู้จักพม่ารู้จักเขมร ครับ
วัฒนธรรมเหมือนกัน
อืม
ลาวเขมร
ครับ
พม่า
ครับ
นะฮะอาจจะยาวไปถึงเวียดนามนะครับ
ครับ
จีนตอนใต้นะฮะอย่างสิบสองบรรณาเนี่ย
ครับ
วัฒนธรรมประเพณีไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ครับอืม
นะ เรื่องภาษา สำคัญ
ครับ
นะครับเรื่องความเข้าใจคนของเขาเราต้อง
อืม
เรื่อง การศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการต่างๆที่
ครับ
ของแต่ละประเทศเขาทำกันยังไงนะครับแล้วเราก็รีบไปลงทุนนะ
ครับอืม ครับ
ไปยึดหัวหาดไว้ซะ
อืม
แน่นอนการค้าชายแดนการค้าผ่านแดนนะฮะเออมันจะดีอยู่ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าอันไหนขายดีแน่นอนไม่ใช่คนไทยแล้วคนชาติอื่นมันก็มาลงทุนแข่งกับเรา
ครับ อืม ครับ ครับผมอืม
อาศัยความเป็น เอ ซี นะครับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องมีคู่แข่งเพราะฉะนั้นเราเราอย่าตายใจ
ครับ อืม ครับ ครับปรับตัวตลอดเวลา
ถ้าตายใจแล้วนะครับเราต้องปรับตัวตลอดเวลาครับ
ครับโอ้วันนี้ได้ภาพชัดเจนมากครับคุณนิยมโอกาสหน้าคงจะต้องคุยกับคุณนิยมใหม่ในหลายมิติของ
ครับ ครับผม
จี เอ็ม เอส
ครับ
นะครับและ เอ อี ซี วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณนิยมครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการทิศทางไทยครับที่พูดถึงในเรื่องเศรษฐกิจภูมิภาค ในช่วงต่อไปจะเป็นเรื่องของทางด้านเคล็ดลับธุรกิจนะครับหรือว่า Biz Tip นะครับจะมีอะไรต้องตามชมนะครับแต่ในช่วงนี้ครับเวลาหมดลงแล้วคุณนิยมและผมคงจะลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันด้วยเวลาเป็นเท่านี้นะครับและกลับมาพบกับรายการทิศทางไทยได้ใหม่ในวันต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะการที่ธุรกิจของเรานะคะจะได้ลูกค้ามาสักหนึ่งคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากนะคะเราจะต้องทำการตลาดจะต้องใช้เซลล์จะต้องทำโฆษณาต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นการที่รักษาลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้วเนี่ยเอาไว้ในมือนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเรียกว่า customer relationship management นะคะการรักษาลูกค้าทำได้หลายวิธีอาจจะเป็นเรื่องของการ ทำ loyalty program นะคะก็คือว่า การที่เขามาใช้บริการเราบ่อยๆนะคะแล้วเราก็มี Member Card ให้กับเขานะคะแล้วก็มีสิทธิพิเศษสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยให้ลูกค้ายังคงเป็นลูกค้าของเราและเราก็มุ่งหาลูกค้าใหม่ไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มฐานตลาดของเราให้กว้างขึ้นค่ะก็อย่าลืมเรื่องของการรักษาฐานลูกค้าเก่าด้วยนะคะ